สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำงานนะคะสองแม่ลูกนะคะ <laughs> มาทำสวนนะคะ วางหินนะคะ วางหินสวยๆใส่นี้เลย เราเอาหินมาใส่ กระถางต้นอาฮอนนะคะ ภาษา ที่นี่เขาเรียกอาฮอนเนาะภาษาอังกฤษไม่รู้นะ ต้นอาฮอนเป็นไม้ประดับนะคะใบสีแดง อันนี้ของญาติคนเพื่อนบ้านนะคะ เขามาวางไว้ที่นี่เขาให้เราทำ ใส่ดินเอาดินแล้วก็เราก็จะเอาหินทับทีหนึ่งเพื่อจะได้ ดินไม่แห้งนะคะ เวลาลมมาเนี่ยมันจะชอบแห้ง ถ้าไม่มีอะไรปิดไว้นะหน้าดินจะแห้ง แห้งแล้วก็จะ ความชุ่มชื้นมันก็จะหายไป เอาตรงเล็กๆมาใส่เลยลูกที่มันเป็นรูๆ มาดูใกล้ๆนะคะ ต้นอาฮอนนะคะ ต้นเนเบิลเนเปิลหรือเปล่าภาษาอังกฤษ ไม่รู้อะไร แม่นุชไม่สันทัดนะคะต้นนี้นะคะ ตรงนี้เป็น หญ้าไม่มีนะคะ เราก็จะเอาปลูกหญ้าตรงนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์หญ้าเราซื้อมาที่ร้าน เกษตรนะคะ ไหนดูซิเป็นยังไง ยูนิเวอร์ อันนี้เมล็ดหญ้านะคะ1 กิโล พอแล้วมั้งเสร็จแล้วมั้งเสร็จแล้ว เห็นไหมคะต้น วันนี้จะปลูกฟักทองนะคะฟักทองเราเพาะไว้ตั้งนานแล้ว จริงๆมันปลูกได้แล้วนะคะแต่ว่าติดหนาวอยู่แล้ว ปีนี้หนาวนานมากเลย แล้วก็มีซูกินี่ด้วยซูกินี่ฝั่งนี้นะคะสักซูกินี่ ซูกินี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ
มาเดินมาเลย เดินมาเลยนะคะ ปลูกฟักทอง
โอ้ยแม่ว่ามันติดนี้หรือเปล่า ใกล้กันหรือเปล่าว่าสองต้น ก็ นะคะ ฟักทอง เอาขุดลงไปอีก ให้มันท่วมละรากเขาเลย ซุกินี่ อันนี้ต้นซุกินี่นะคะ จะตกแล้ว ฟักทองแล้วก็ปลูกลงไปแล้วนะคะ อาจจะทีหน่อยเพราะว่า ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า เพราะว่ามันมีตัวทากนะคะ มากินนะคะ เป็นดอกแล้วนะคะ นี่ดูซิ ตรงนี้ซุกินี่นะคะ ต้นเหมือนฟักทองเลย แถวนี้ แล้วตรงนั้นก็ฟักทอง อันนั้นก็ร้านเด่น ต้นข้าว ต้นโคราบิ นี่ก็ ต้นหอมที่มันเป็นดอกสีม่วงเนี่ยหอม